สวัสดีค่ะกลับมาพบกันนุกนะคะกับช่อง ฟอร์ดโปรดี by นุกค่ะ วันนี้ค่ะนุกพามาชมเอเวอเรสต์ค่ะที่เป็นรุ่น สิบ นะคะหรือว่าเป็น เจ็ด ที่นั่งรุ่นเริ่มต้นของเรานั่นเองค่ะสำหรับราคาค่าตัวพี่เขานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งราคานี้ยังไม่รวมสีนะคะ ค่าสีค่ะจะบวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทกันนั่นเองค่ะเดี๋ยวนุกพามาดูนะคะว่าคันนี้ค่ะหน้าตาเขาเป็นยังไงบ้างสำหรับรถที่เป็นรุ่น สิบ นะคะเรามีการเปลี่ยนค่ะในเรื่องของตัวกระจังหน้ากันนั่นเองค่ะกระจังหน้านี้เป็นกระจังหน้าชุดแต่งนะคะ ใช้เป็นในส่วนของงานที่เป็น London One กันนั่นเองค่ะฉะนั้นค่ะตามสไตล์เลยโลโก้ค่ะตัว F จะเป็นค่าตัดแดงดำแบบนี้ค่ะแล้วก็พื้นทั้งหมดจะใช้เป็นสีดำเงาค่ะ ตกแต่งไฟจิ๋วค่ะ ด้านบนนะคะ ที่เป็นสีขาวแบบนี้เข้ามาให้ สาม จุดกันนั่นเองค่ะ แล้วก็มีคำว่า Everest ค่ะ ที่เป็นอะคริลิกบนฝากระโปรงหน้านะคะเท่านั้นไม่พอค่ะ ในส่วนของตัวกระจังเนี่ยด้านข้างออกมาตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวไฟ แอล อี ดี กันนั่นเองค่ะแล้วก็ไฟหน้าค่ะ อันนี้ใช้เป็นไฟหน้าเดิมจากของโรงงานนะคะ เป็นไฟหน้า แอล อี ดี Multi Reflector ค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light รูปสีแคมหรือไฟกลางวันกันนั่นเองค่ะ ตัวไฟนะคะของเราค่ะจะใช้เป็นระบบไฟหน้าออโต้เข้ามานะคะ แล้วก็ติดเสริมค่ะความหล่อค่ะ ด้วยครอบไฟหน้าแบบนี้เข้ามาให้นั่นเองค่ะ ในส่วนของกันชนหน้านะคะ อันนี้ค่ะเราติดเป็นกันชนหน้างานของ Victor กันนั่นเองค่ะ ซึ่งงานจะเป็นงานครอบทับลงไปนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนชุดกันชนหน้าแต่อย่างใดค่ะตัวสีค่ะเราจะใช้เป็นพื้นสีขาวเดียวกับของตัวรถนะคะ แล้วก็ตัวด้านนี้ค่ะ ตัดเป็นขอบด้วยสีเงินค่ะ ด้านในเป็นสีดำเงาเข้ามาให้ค่ะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกค่ะ ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี เข้ามากันนั่นเองค่ะ ด้านล่างค่ะ เป็นชายสีขาวแบบนี้ทอดเข้ามาให้เลยนะคะแล้วก็เสริมค่ะในเรื่องของตัวคิ้วล้อค่ะ ที่เป็นขนาดไซส์ สาม นิ้วสีดำเงาแบบนี้กันนั่นเองค่ะ การติดตั้งงานค่ะ เราจะติดตั้งด้วย สาม เอ็ม ค่ะ แล้วก็เก็บงานต่างๆนะคะ เป็นตัวขอบยางแบบนี้เข้ามาให้ค่ะ อันนี้ก็คือจะเก็บงานเรียบร้อยทีเดียวค่ะแม็กและยางมีการเปลี่ยนค่ะ เดิมๆของรุ่นนี้เนี่ยเราใช้แม็กไซส์อยู่ที่ สิบแปด นิ้วกันนั่นเองสำหรับรุ่น สิบ นะคะ คันนี้ค่ะเป็นเป็นขอบ ยี่สิบ ค่ะลายยางไซส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ค่ะ แล้วก็ตัวยางเนี่ยเราใช้เป็นยาง เอ ที กันเข้ามาให้ค่ะ ส่วนลายแม็กลูกค้าเลือกเป็นก้านสีดำด้านแบบนี้เข้ามาให้ทั้งหมดนั่นเองค่ะ ตัวแม็กเรามีให้เลือกนะคะ และยางก็มีให้เลือกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ด้านในค่ะก็คือใช้เป็นช่วงล่างเดิมไม่ได้ยกแต่อย่างใดนะคะ ขยับมาค่ะรุ่น สิบ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ กระจกเป็นปรับและพับไฟฟ้าเข้ามาให้ในตัวนะคะ ติดเสริมค่ะด้วยกันศาสตร์ค่ะ สีดำทั้งหมดแบบนี้เลยค่ะ สีด้านนั่นเองค่ะ ฟิล์มที่เราใช้เราใช้เป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีเข้ามาให้ค่ะ เลือกเปอร์เซ็นต์ความหนาเข้มของตัวฟิล์มได้ค่ะ แล้วก็เสริมค่ะในส่วนของตัวเบ้ากันรอยมือจับเข้ามาให้ด้วยค่ะรถนะคะกุญแจจะใช้เป็น immobilizer ค่ะ เป็นกุญแจป้องกันเรื่องการโจรกรรม แล้วก็ประตูเป็น keyless เข้ามาให้ เพราะฉะนั้นการใช้งานค่ะ เปิดรถและล็อกรถง่ายทีเดียวนั่นเองค่ะ ด้านบนค่ะ rack หลังคาถูกติดตั้งมาจากโรงงานใช้เป็นสีดำด้านแบบนี้เข้ามาให้นะคะ ตัว rack ค่ะแข็งแรงทนทานค่ะ สามารถติดตั้งหรือยึดงานได้ทั้งหมดค่ะ รวมถึงโหนก็ได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านท้ายค่ะสปอยเลอร์ก็จะมีมาให้ทุกรุ่นเลยจากโรงงานนั่นเองค่ะ รถสีไหนสปอยเลอร์เป็นสีนั้นนะคะ คันนี้ค่ะด้านหลังค่ะ ตัวไฟท้ายเราจะใช้เป็นไฟท้ายแบบนี้ แอล อี ดี เข้ามาให้ค่ะ แล้วก็มีการติดเสริมค่ะตัวครอบไฟท้ายนั่นเองค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ อันนี้ค่ะเราจะใช้เป็นสีดำเงาเข้ามาทั้งหมดค่ะ แล้วก็มีคำว่า Everest อันนี้คือเป็นทรงหรือสไตล์ของรุ่นที่เป็นเทนกันได้เลยค่ะ มีกล้องมองหลังทางด้านหลังเข้ามาให้นะคะ แล้วก็ตัวชุดด้านหลังค่ะ อันนี้ก็คือเป็นงานสเกิร์ตท้ายนั่นเองค่ะ ก็ใช้เป็นงานวิกเตอร์เหมือนกันกับทางด้านหน้านะคะ สีเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็ตัดด้วยสีดำเงาเข้ามาค่ะ เท่านั้นไม่พอค่ะ ก็จะมีปลายท่อปลอกที่เป็นรูปเลขแปดแบบนี้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะคะ เพิ่มในเรื่องของความสวยงามเข้ามาให้กันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองดูด้านในนะคะ ว่ารุ่นเทนหน้าตาภายในเขาเป็นยังไงค่ะ อันนี้จะเป็นด้านในค่ะ รถของ Everest เนี่ยก็คือทุกรุ่นเราจะใช้เป็นเบาะหนังเข้ามาให้ทั้งหมดเลยนั่นเองค่ะ ตัวหนังค่ะจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดตะเข็บได้ค่ะ ที่เป็นสีดำแบบนี้เข้ามาให้ด้วยเช่นกันค่ะ เบาะเป็นไฟฟ้าเข้ามาให้นะคะ รุ่นเทนจะเป็นไฟฟ้าสำหรับคนขับให้หนึ่งฝั่งนะคะ อันนี้ก็คือเดินหน้าถอยหลังค่ะ ปรับระดับขึ้นลงได้หมด แล้วก็มีตัวปรับค่ะช่วยดันหลังเข้ามาให้นั่นเองค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังให้เรียบร้อยนะคะ ใช้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ ตัวพวงมาลัยสามารถปรับระดับค่ะ สูงต่ำดึงเข้าหาตัวดันกลับได้ทั้งหมด สี่ ระดับกันนั่นเองค่ะ คันนี้เป็น push start มาให้ในตัวนะคะ เรือนไมล์ค่ะ ด้านหลังจอเลยเนี่ย ก็จะอยู่ที่ แปด นิ้วกันค่ะ อันนี้ก็แจ้งในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันประตูเปิดอยู่ทุกอย่างแจ้งด้านนี้นะคะ ส่วนจอกลางค่ะจะอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วกันนั่นเองค่ะ ตัวกรอบครอบก็เป็นสีดำเงาแบบนี้เข้ามาให้ทั้งหมดสวยงามทีเดียวค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ใช้ Apple CarPlay Android Auto ได้ค่ะ ด้านล่างค่ะสำหรับการชาร์จแบตนะคะ ของรุ่นนี้ค่ะ ก็จะมีเป็นที่ชาร์จแบบ Wireless Charger เข้ามาให้ค่ะ มีที่เสียบ ยู เอส บี และ Type C เข้ามาด้วยนะคะ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ อ่าเพราะฉะนั้นค่ะรุ่นนี้ค่ะจะมีระบบความปลอดภัยค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะ แต่ว่าตัวกระจกมองหลังจะยังไม่ได้ตัดแสงนะคะสำหรับรถที่เป็นรุ่นเทนนั่นเองค่ะ ลองดูแถวที่สองกันนะคะว่าเป็นยังไงค่ะสำหรับแถวที่สองค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังแบบนี้เข้ามาให้นั่นเองค่ะ แล้วก็มีตัวที่เป็นติดตั้งค่ะคาร์ซีทเข้ามาให้สองตำแหน่งนะคะ เบาะสามารถปรับระดับได้สองแบบค่ะ ก็คือ สี่สิบ หกสิบ นะคะ แล้วก็พับเรียบได้เลยนั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านนี้ค่ะ อันนี้จะมีที่ชาร์จแบตนะคะ ที่เป็น สิบสอง โวลต์เข้ามาให้อยู่ทางด้านนี้กันนั่นเองค่ะ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็แอร์ตอนหลังนะคะ เราสามารถเลือกปรับแรงลมทางด้านนี้ได้กันนั่นเองค่ะ ลองดูแถวที่สามด้านท้ายกันนะคะสำหรับฝาท้ายเวลาเปิดนะคะ ทางด้านนี้ค่ะ เราจะมีปุ่มนั่นเองค่ะพอกดปุ่มจะเป็นเหมือนการปลดล็อกนะ แล้วเราก็ต้องยกฝาท้ายขึ้นนะคะ ซึ่งรุ่นนี้จะยังไม่เป็นไฟฟ้านะ ด้านหลังค่ะ เบาะเนี่ยเวลาเอาขึ้นก็คือขึ้นได้เลยแล้วก็พับเรียบได้หมด แต่ว่าชิ้นนี้ที่เราเห็นอยู่ อันนี้คือจะเป็นกระจังหน้าชุดเดิมนั่นเองค่ะ เราก็คือจะถอดคืนลูกค้าแบบนี้ทั้งหมดนะคะ มีที่เสียบที่เป็น สิบสอง โวลต์เข้ามาทางด้านนี้เพิ่มเติมเข้ามาให้ด้วยนั่นเองสำหรับบ้านไหนก็ตามค่ะ ที่อาจจะเน้นปิกนิกหรือว่ามีเด็กเล็กนะคะ ก็เชื่อมต่อในเรื่องของตัวตู้เย็นได้กันนั่นเองค่ะ เป็นไงคะ พื้นที่ภายในค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็หลังคาค่ะของรุ่นเทนเนี่ยเราจะทำเป็นสีครีมแบบนี้เข้ามาให้ทั้งหมดเลย เวลาดึงปิดก็ใช้ด้านนี้นะคะ กดลงมานั่นเองค่ะ แถว สาม ยังไม่ไฟฟ้านะคะสำหรับรถรุ่นนี้ค่ะ แต่ต้องบอกว่ารุ่นนี้ในเรื่องของความปลอดภัยมาค่อนข้างครบค่ะ ถุงลมเรามีให้ถึง เจ็ด ใบค่ะ แล้วก็มีระบบเบรก เอ บี เอส เข้ามาให้นะคะ มีระบบป้องกันรถพลิกคว่ำค่ะ ในส่วนของตัวกระจายแรงเบรกหรือเสริมแรงเบรกก็มีเข้ามาให้เรียบร้อยค่ะ ที่สำคัญค่ะ มีระบบช่วยควบคุมการทรงตัวรถด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าค่ะ ต้องการรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ที่ราคาไม่ถึงล้านสี่นะคะ ต้องบอกว่าคันนี้ค่ะ เป็นตัวเลือกที่ดีทีเดียวค่ะ ถ้าเกิดสนใจรถยังไงนะคะ ติดต่อสอบถามนุกได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก ห้า สาม หนึ่ง สี่ หรือติดต่อ ไอ ดี ไลน์ก็ได้ เดี๋ยวนุกขึ้นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ เราถือ คิว อาร์ Code ไว้ให้ค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ นุกมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้ถึงบ้านที่สำคัญการจองออนไลน์กับนุกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะเงินจองเงินดาวน์ทุกอย่างเราโอนเข้าบัญชีบริษัทนั่นเองค่ะ วันนี้ลาไปก่อนกับพี่คันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ